สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะคันนี้นะคะมาแนะนำนะคะรถนะ Isuzu นะคะสีใหม่เลยสีตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะจะเป็น Isuzu นะคะ D-Max Double Cab นะคะตัวนี้นะตัว Highlander นะคะคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะรถกระบะใครที่หานะคะมาจากค่าย Isuzu เนาะใครที่หาอยู่นะคะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะเป็นตัว Z นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเกียร์ออโต้เป็นสีเทาแรมโบนะคะคุณผู้ชมรถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะใหม่ๆเลยนะคะอ่านี่คุณผู้ชมสวยมากนะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้นะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะมา นี่เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม นี่เลย สำหรับนะคะน้องแรมโบนะคะคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเลขไมล์ของน้องเขานะคะจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะคุณผู้ชมพวงมาลัยของน้องเขานะคะตัวนี้นะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นจอ ดี วี ดี มีกล้องหลังให้นะคะเป็นเกียร์ออโต้เนาะนี่ตัวนี้นะคะสำหรับเบาะนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังเนาะสีดำสีเทานะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่อันนี้นะคะ นี่เลยคุณผู้ชมมีแอร์หลังด้วยนะตัวนี้นะคะแยกกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยออปชั่นจัดเต็มได้เบาะหนังไปใช้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะสำหรับตัวนี้นะมีกล้องหลังสีแรมโบนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะคุณผู้ชมวิ่งมาน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ นี่เลย เห็นไหมคุณผู้ชมน้องเขาไม่ช้ำเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่อ่ะให้ดู Airbag เอ บี เอส พร้อมครบนะคะคุณผู้ชมได้พวงมาลัยมัลติได้เกียร์ออโต้ไปใช้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เห็นไหมเบาะเขาก็ไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดู เดี๋ยวมาดูนะคะห้องเครื่อง นี่ตัวนี้เครื่องพันเก้านะคะเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่หาอยู่นะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจนะคันนี้นะคะราคานะคะน้องสี่ประตู Highlander เนาะน้องสีแลนโบคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะราคานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าคนไหนสนใจนะสามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะมาไม่ได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่เลยฟรีทั้งค่าจัดฟรีทั้งค่าบริการนะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะสำหรับน้องแลนโบนะคะราคานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ